ยนก็หกโมงครึ่งก็ออกไป
ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า
เอาเหรอ
โอ้โหเก่งแต่ว่า
โอ้ โอ้
เนี่ย คนละตัวเลยจ้ะลูก
ใช่
บ่เห็นนะมาหากล่องด้วยลูก อันนี้ต้นเงินเหรอได้อะลูกโอ้
เดี๋ยว
เก่งแต่ว่า
นี่คือตัวที่ฉันตกได้ อืมอืม
โอ้ตัวใหญ่เด้น่ะ
ดูถ่าย ดูถ่ายเออ
โต๊ะ
ไหนเอาตัวเนื้อน่ะ
โต๊ะ
นางต้องเงินแด ต้องเงินมาลูกไหนโอ้โห
โอ้ คนละตัวเออแจ๋ว
เก่งแต่ ว่าบังหลามีใบหลิวบ่แล้ว อืม
จะลงไป
อย่าห้องแฮงหลายปลาตื่น ไหนไหนแม่ตอนบอกพี่
จ้าจ้าเพิ่นมาปวดเนี่ยหออืม
โอ้
ได้ปะ
ได้แล้วนะ โอ้โห
โอ้โห โชว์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  ถือกล้องถือกล้อง
เออ
โอ้โหถือกล้องขึ้นด้วยมันมืดถือกล้องขึ้นด้วย
มาใกล้ มันมืดลูก
ถือกล้องขึ้น โอ้โหแต้มสองแต้มสอง
แต่ตัวเล็ก
อืม
โอ้โห
เหมือนโอ้ยกระเป๋า
<laughs>
โอ้ยกระเป๋าก็มันผ่าวันคอเนี่ย
พ่อแม่ก็เห็นตอนตะวันจริงนะ
แม่เห็นแต่แม่กดบันทึกกด stop วิดีโอไว้มันยาวไง พอแต่ว่ากัดแล้วแม่กดปั๊บมัน มันเล่นบ่ทันก็เห็นแต่ตอนแต่ดึงปลามา
เอ๊ะเอ๊ะได้แล้วจ้ะ
แดมาแม่เบิ่งดูเหยื่ออิหยัง เหยื่อบักหลาน่ะที่มันที่บักหลาใช้
ต้นเลยนะ
เหยื่อไงลูกเหยื่อ แม่นนะเออแม่นนะจ๊ะแม่น
เออ
อืมมีแค่พอ หึ
กระโดด
ปลาเหรอลูก
ปลาดินอ๋อมันเอาไว้ได้กับกับอันนั้น
มันเอาตังค์
อืม
ท้องปลา กูเห็นถังใส่ปลามันแล้วกู กดหาไอ้เหี้ย อีกแล้ว อี
อยู่ปะน่ะ
โคตรหลาย คือสิหลายเที่ยแท้แก้ว
โอ้ย
ปากฉีกแล้วมั้งลูก
โอ้
โอ้
ลงลงไหม
ใหญ่ปะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ ว้าว อ้วนตัวโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้โห
ตายแล้วเนี่ย อิหยังมันซิดคักซิดแน่ หมานแท้วะ
<laughs> คือว่าเล็งๆเมื่อกี้ฮะ
โอ้ พ่อเบื้องเทียมกับแขน
ฮะ โอ้โห
โอ้โห
ต้องเห็นต้องเห็นแบบจริงๆอ่ะมันตัวในกล้องมันน้อย
สุดยอด ใหญ่มากนะใหญ่มากเหรอต้นเงินลูก
โอ้โห
ใหญ่
โอ้โห
ใหญ่
โอ้ ประมาณเนี้ย
โอ้
โอ้หนูได้ตัวเดียวนี่
มันเถอะวะ เทียบไหมเทียบไปเบิ่ง
โอ้เทียบขาจ้ะ
โอ้ยังใหญ่
หนึ่งใหญ่
เบรกออกมาปูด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 
ว้าว
เบรกออกมาปูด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 
ว้าว
ตกโดไม่ได้เหรอ
แม่สูมวนเนาะ มันสร้างว่า นั่นเบิ่งเบิ่งนะถังปลาเด่นถังสีน้ำเงินน่ะ เต็มแล้วมั้ง เนี่ย
เออ
แน่นอนเถอะ
แต่เงินเป็นงานเหรอ
เออตัวเงินแล่นไวขนาดจับกล้องให้อ้ายอะ
เออ
โอ้หนูได้แค่ตัวเดียวไม่แต่ไม่สามตัวแล้ว
เออเดี๋ยวหนูก็ได้ตีไปตรงจุดมันเดี๋ยวก็ได้
พี่พักกัดมุมนั่นเลย
อืม เต็มตีถึงขอบฟังฟังถนนเลยเหรอ
ถึงมันก็กี่มันประมาณยี่สิบเมตรเอง
อ๋อ
ยี่สิบห้าเมตร